การแบบหิวเคสหรืออะไรเงี้ยอาจจะบอกว่าตำรวจชอบเอาแต่ชนะต้องคือผมแจกกล้วยให้เลยครับ
อืม
ถึงมันมีแรงกดดันจากภายนอกก็จริงเอ้ยเคสนี้ต้องจับให้ได้นะเอ้ยเคสนี้ทำไมปล่อยทำไมถึงพลาดอะไรเงี้ย แบบพูดว่าจะมาหาผลประโยชน์ในตำรวจเนี่ยสำหรับผมณตอนนี้นะครับ มันหาผลประโยชน์ได้ยากมากครับ มันยากอะครับ ที่จะแบบว่ามีตังค์หรือรวยนะ
คือณช่วงจังหวะนั้นผมรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยสนุกละ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ป๋าต๊อกทอล์กนะครับในสกู๊ปพิเศษนะครับ วันนี้เราอยู่กับแขกคนพิเศษนะครับของเมือง NO ONE City นะครับ กับคุณตำรวจนะฮะทั้งกลุ่มนะฮะสวัสดีครับคุณตำรวจครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อยากจะ รู้เรื่องพื้นฐานของกรมตำรวจที่นี่นะครับเอ่อไม่ทราบว่าใครเป็นผบของที่นี่ครับผม
ผมไหมครับ ที่ชี้นิ้วครับ
โอเคครับผมเอ่อไม่ทราบว่ากรมตำรวจนี้เนี่ยมีชื่อว่าอะไรฮะ
ชื่อว่าอะไร กรมตำรวจ
ก็ police เนี่ยครับตำรวจ
เพื่อนเล่น
คราวนี้นะครับก็อยากให้แนะนำตัวนะครับผมกันทีละคนละกัน นะครับผมเริ่มจากเอ่อคุณโกดรีคอนซ้ายสุดก่อนเลยครับ
ครับ ผมเรฟนะครับ
ครับผม
ผม ที่ชี้นิ้วยกแขนซ้ายลายมังกรครับ
อ๋อคุณหยกนะฮะ
อ่าผมผบตรผู้พันแซนเดอร์ครับ
โอเคครับ
อ่าผมซูชิครับ
ผมเชลบี้ครับผม
ครับผม
ผมที่นอนอยู่นะครับ ขี้ข้านนลี่ครับ
อ๋อโอเคครับผม เราจะมีคำถามอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะถามในส่วนของคำถามทั่วไปจนไปถึงคำถามเชิงลึกนะครับผมซึ่งคุณตำรวจทั้งหกท่านสามารถที่จะตอบหรือไม่ตอบก็ได้นะครับผมครับผมกับคำถาม
ครับ
ข้อแรกครับผมเป็นคำถามเบาๆนะครับ ก็ มีสายข่าวรายงานมาครับว่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่กรมตำรวจเนี่ยปิดกรมไปเที่ยวเด็กเอ็นนี่เป็นเรื่องจริงไหมฮะ
ผบตอบเข้าไป
เอ่อเป็นเรื่องจริงครับ เพื่อที่จะพักผ่อนกันครับ
อ๋อแล้วจริงหรือไม่ฮะที่ผบตรใช้เงินส่วนตัว เป็นแสนแสนๆเลี้ยงลูกน้อง
ไม่จริงครับ
คำถามว่าเยี่ยเลย
คำทำไมคำถามมันล่อล่อแหลมยังวะ
ครับผม ไม่ไม่ได้เอ่อคืองี้
มันไม่ถึงแสนครับ
มาถึงล้าน
เอ่อพอจะบอกได้ไหมครับว่าในเหตุการณ์เนี่ยมีมีใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างครับที่ไปกับคุณผบ
น่าจะทั้งห้องเนี่ยแหละครับ
ผมวันนั้นผมไม่มาแล้วสึกนะ
อ๋อ
ไม่มาเลยคุณยังเอาตังค์กับผมอยู่เลย
อ๋อ คือสายข่าวรายงานมานะครับ แต่ผมไม่บอกหรอกครับ ชื่ออะไร ไม่ใช่ศพเป็ดนะฮะ ไม่ใช่ศพเป็ด แล้วก็ไม่ใช่แคนดี้ด้วยนะครับ
โอเคครับโอเค
ครับผม
วันนั้นผมว่าผมปลอมตัวกันแล้วนะ
อืมครับผม คำถามข้อต่อไปครับผมเอ่อตั้งแต่มีเคสมาเนี่ยครับ คิดว่าเคสไหนที่เวลาคุณตำรวจปฏิบัติภารกิจหรือปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ไม่ชอบมากที่สุดเคสประเภทไหนฮะ
ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบพวกผมไม่ชอบเคสทางตรงครับ
ครับผม เอ่อพอจะขยายความได้ไหมฮะ
คือด้วยบางคนที่รถที่มันแรงหรืออะไรเงี้ยครับ ที่แบบมันจะอธิบายไง คือมันเล่นแต่ทางตรงอย่างเดียว คือเขาตรงอย่างเดียวทำให้แบบบางทีรถตำรวจมันขึ้นที่ขึ้นจี้ที่จะไปยิงไม่ทันเลยครับ
อืม
แล้ววันๆเขาเล่นแต่ทางตรงทางตรงเดียวคือเนี่ยแหละคือส่วนหนึ่งที่ทางตำรวจไม่ค่อยชอบ แล้วตำรวจท่านอื่นนะครับ ว่าไงบ้าง
ทางตรงครับ
ผมเห็นด้วยครับ
ใช่ครับทางตรงครับ
อืม
ทางตรงครับ
ตามตรงด้วยเหตุผลเดียวกันใช่ไหมฮะ
Yes
อะไรยังหยกอะครับ
ฮะผม
คุณไม่ชอบเคสแบบไหนบ้างที่เจอมาเดี๋ยวผมผมไม่ไม่ชอบทางตรงอะ
อ่า
ครับผมรับชมสิ่งที่
ข้อ ต่อไปครับ
ใหม่ All New เซนโตโน ยกระดับทุกการขับขี่ ร้านเสื้อผ้าบินโก ใส่ชุดไม่ซ้ำ จำเลขเสื้อไม่ได้ ถ้ากลัวโดนปล้น คิดถึงเรา ฟรีก้าแบงค์ ทับทิมไพลินแวนเจลิโก ถ้ามันโพยากก็ซื้อเอาเถอะ โชกุบุแสะโมโนกาตะระ ไม่อาบก็ไม่ได้เพราะกลัวตายข้างถนน
เดี๋ยวเอาพูดก่อนครับพูดก่อน
ตามชัวร์เลย
โอเค โอเคในในทางกลับกันในทางกลับกันนะครับ แล้วเคสไหนที่รู้สึกว่าเราเราชอบแล้วเรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วเราสนุก
ผมชอบผบแคดดี้ครับเวลาเขาเล่นเขาไม่ร้องเลย
อืม
จริง ๆ ก็ทุกเคสนะ ผมว่าโดยรวมทุกคนอ่ะ คือน่ารักหมดนะครับ แต่อยู่ที่ว่าขอแค่อย่าเอาชนะซึ่งกันและกันบางทีเขาอาจจะบอกว่าตำรวจชอบเอาแต่ชนะต้องการแบบหิวเคสหรืออะไรเงี้ยซึ่งทางตำรวจมันก็ทำตามหน้าที่นะครับ
อืม
มันด้วยสายตาที่มันหลาย ๆ อย่างที่มันไม่ตรงกันนะมันทำให้เราแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะไปสะกิดหรือไม่ตั้งใจที่จะไปชน คือมันมันคือการพูดคุยหรือคุยกันก็ได้ครับ ว่าแบบเออขอซ่อมได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีคือแบบมันมาด้วยอารมณ์กันนะครับ มันผมเลยมองว่าข้อนี้ก็อยากให้แบบน่ารักน่ารักกันหน่อยนะครับ
เคยเคยมีเคสเลวร้ายสุดๆ อย่างเอ่อทะเลาะกับผู้ต้องหาบ้างไหมครับ
ถ้าส่วนตัวผมเคยนะครับ
อืม
คือผมแจกกล้วยให้เลยครับ
มันรุนแรงขนาดนั้นเลยนะฮะ
ใช่ครับรุนแรงมาก
หลายๆคนเนี่ย เขาก็อยากที่จะ เข้ามาในเมืองเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรส่วนมากก็จะเลือกที่หน่วยงานกันคราวนี้ช่วยบอกหน่อยครับว่าข้อดีของหน่วยงานตำรวจเนี่ยคืออะไรฮะ
อ่าคุณชิบี้ครับผมให้ข้อนี้คุณครับ
ฮะ
ผมให้คุณตอบเลยครับ
ขายตรงนะครับ
ข้อดีข้อดีของหน่วยงานตำรวจเหรอสำหรับผู้เล่นใหม่ถูกไหม
ใช่ครับใช่
คุณจะได้เรียนรู้ลายขับของ คนที่ มีฝีมืออะ
อืม
แล้วก็รู้ถึงวิธีการเล่นรวมถึงกฎเพราะว่ายังไงตำรวจก็ต้องอ่านกฎอยู่แล้ว เอ่อถ้าคุณ
อ๋อ
แม่นยำแล้วก็เข้าใจในเรื่องของกฎเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเล่นได้สนุกขึ้นแล้วก็อีกอย่างมันเป็นการฝึกฝีมือไปในตัวด้วยครับ
อืมครับผม
ใช่ครับแต่เราเป็นมิตรนะครับ
มิจฉาชีพไปเลย
ครับผม
อย่า
อ่ามีใครจะเพิ่มเติมเรื่องนี้ไหมครับอ่าอย่างผมก็ได้ครับอ่าให้หยกก็ได้
เอ่อ คือผมคิดว่าการที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่แล้วแบบคือส่วนตัวผมอะที่มาเป็นตำรวจได้ก็แหละเป็นผู้เล่นใหม่แบบไม่มีเพื่อนนะถ้าคุณเข้าผมผมการันตีเลยคุณคุณมีเพื่อนแน่นอนอะ
อืม
ใช่แล้วก็ ขับรถเก่งขึ้น แล้วก็ยิงปืนแม่นแม่นขึ้น
อืม ขับรถเก่งขึ้นมีเพื่อนมิตรภาพโอเค
สำหรับ ใช่ ต้องครับ
นนลี่ไม่มีข้อนั้นนะที่กล่าวมาทั้งหมด
แต่ผมว่าหน่วยงานเนี่ยมัน เป็นหน่วยงานที่ไม่ได้แบบ ถึงมันมีแรงกดดันจากภายนอกก็จริงครับแต่ว่าภายในคือไม่มีแทบจะไม่ได้กดดันซึ่งกันและกันครับคือการทำงานไม่ว่าจะจับได้หรือไม่ได้ทางตำรวจของพวกเราคือไม่ได้เครียดกันมากที่จะแบบว่าเอ้ยเคสนี้ต้องจับให้ได้นะเอ้ยเคสนี้ทำไมปล่อยทำไมถึงพลาดอะไรเงี้ย
อืม
คือมันคือการพลาดก็พลาดไปเลยครับก็คือเราก็ไม่ได้ที่จะต้องซีเรียสเลยเรื่องเนี้ยครับคือพยายาม
เป็นประสบการณ์
ประสบการณ์นะครับใช่ประสบการณ์ใหม่ๆก็คือหาเอาครับ
อืม แล้วเราคิดยังไงกับคำพูดที่ว่าหน่วยงานตำรวจคือหน่วยงานที่รวยที่สุดในเมือง
ขอค้านครับ
ครับผม
มีอยู่สี่หมื่นทั้งบัญชี รวยตรงไหน
<laughs>
เอาปากกามาวง
ผมมองว่า
งั้นงั้น ครับผมเชิญครับ
ซูซูชิซูชิตอบก็ได้ว่ารวยไหม
ผมว่า มันก็ไม่ได้รวยนะมันก็แลกกับความเหนื่อยนะที่เราไล่เคสมันก็เหมาะสมนะผมว่ามันก็ไม่ได้รวยมากขนาดนั้นนะ เราก็ต้องเหนื่อยไล่เคสอะไรหลายอย่างครับดรามงดราม่าครับ
อืม อืม
คือที่ที่มองว่ารวยนี่คือมันต้องจับได้นะถ้าจับได้คือมันค่อยมันค่อยได้ตังค์อะ
ใช่ใช่
มันก็ต้องแลกมากับความเหนื่อยด้วย
ถ้าจับไม่ได้คือมันก็ไม่ได้ ถูก
มันมันมีประเด็นหนึ่งครับผมที่ช่วงหนึ่งเนาะที่เขาก็ปรับกฎมาใหม่ที่ตอนแรกเนี่ยด้วยความที่ว่ากฎตำรวจเนี่ยเขาสามารถเวลาเขาจับเขาสามารถเอ่อ ที่จะอารุ่มอร่วยให้กับเคสผู้ต้องหาได้เช่นแบบว่าจากสิบนาทีเป็นเหลือห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยครับผม คราวนี้เนี่ย
ครับ
พอเขาปรับอยู่ดีๆเนี่ยเขาปรับมาเป็นเอ่อแบบตามกฎเลยเนี่ยผมบางผู้เล่นบางคนเขาก็อาจจะยังไม่รู้อะนะครับมันเกิดอะไรขึ้นครับพอจะอธิบายได้ไหมครับ
อ่ามันเกิดจากเหตุการณ์ที่ว่า มันมีผู้เล่นอยู่จำนวนหนึ่งครับที่แบบรู้สึกว่าทำไมเคสนี้ถึงให้ห้าทีทำไมเคสนี้ถึงให้เท่านี้เท่านี้แต่ทำไมผมได้สิบนาทีทำไมคือมาหาว่าตำรวจสองมาตรฐานคือทางตำรวจเลยตัดปัญหาครับว่างั้นเอาอะไรระบบที่มันเป็นมาตรฐานหรือเป็นกลางจริงๆเข้ามาเลย
ครับผม อืม
จะได้เลิกว่าตำรวจหรือเลิกด่าตำรวจครับเพราะบางทีเหมือนจริงๆตำรวจก็ไม่ได้ใจร้ายที่อยากจะแบบให้มันเต็มหรอกครับคืออยากให้แบบคือมันคือการเล่นมันคือการสนุกครับซึ่งกันและกันมันไม่ได้แบบว่าต้องการเอาชนะแต่ว่าทางนั้นเขาพูดมาอย่างเงี้ยทำให้แบบตำรวจเขาดูแย่ครับก็เลยแบบว่าตำรวจก็เลยขอเสนอไอ้เรื่องนี้ไปก็เหมือนปลาเน่าตัวเดียวครับก็ตายทั้งบ่อ
อืม
เสเสริมอีกอย่างหนึงคือการที่โดนจะโดนเต็มอ่ะมันแบบอยู่ที่คำพูดของเขาด้วยการกระทำเขาด้วยว่าคือเขาเล่นไงกับตำรวจเนี่ย
อืมถ้าอยู่ในกติกาก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อ
แต่ก่อนนะแต่ก่อน
แล้วภายในกรมตำรวจเคยมีปัญหาหรือทะเลาะอะไรกันบ้างไหมฮะเพราะว่าเห็นรักกันดีตลอด
เคยมีครับแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่เราไม่ได้ปล่อยก็คือเราให้เรียกเคลียร์และเรียกคุยกันตรงนั้นซึ่งมันไม่ไม่เคยเกินไม่เคยเกินวันหนึ่งครับเราต้องเรียกเคลียร์เรียกคุยคือทุกอย่างมันต้องจบคือการทำงานตำรวจครับคือมันต้องทำงานร่วมกันนะครับมันไม่สามารถทำงานด้วยตัวคนคนเดียวได้หรอกครับมันต้องสามัคคีซึ่งกันและกันอะถ้าสมมติอันเอ่อคนใดคนหนึ่งรู้สึกไม่พอใจอะไรกันเราก็เรียกแค่คุยปรับความเข้าใจกันครับมันน่าจะโตกันแล้วครับน่าจะคุยกันง่ายกว่า
อืมครับผม คำถามข้อต่อไปเป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสนิดหนึ่งนะครับผม ตั้งตั้งแต่มี FiveM มาตำรวจเนี่ยก็เป็นหน่วยงานหลักที่ทำให้เกมเดินหน้าต่อไปได้นะครับซึ่งผู้เล่นหลายคนก็คิดว่าการที่เขาเข้ามาตำรวจเนี่ยเขามาเพื่อที่จะปั๊มตังออกไปและออกไปเล่นเป็นแก๊งคิดยังไงกับคำพูดนี้ฮะ
ความคิดผมว่ามันมันแบบเหมือนกับเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์มากกว่าเหมือนกับเป็นแบบว่าตลอดำแล้วเนี่ยนะความคิดผมนะ
อืม
คือแบบเราเป็นท่อมาเลี้ยงเราเนี่ยได้เงินปุ๊บเราก็ออกไปสร้างแก๊งครับได้ตังค์มาเยอะเท่าไหร่เราก็ได้แก๊งมากแบบได้ของเยอะ
อืม
ความคิดผมนะ
แต่ถ้าถ้าสมมติแบบพูดว่าจะมาหาผลประโยชน์ในตำรวจเนี่ยสำหรับผมณตอนนี้นะครับมันหาผลประโยชน์ได้ยากมากครับเพราะว่าตำรวจได้เพย์เช็คอ่าเป็นชั่วโมงก็จริงครับแต่ว่าเงินตรงนั้นผมว่ามันเอามาเก็บกับเอามาเลี้ยงในการแบบกินข้าวทั้งเสียทั้งค่ากล่องซ่อมค่าซ่อมรถกินข้าวหรือหลายๆอย่างอะครับคือถ้าบวกหักลบแล้วอ่ะมันโอกาสมันมันยากอะครับที่จะแบบว่ามีตังค์หรือรวยนะ
แล้ว อืม
มันไม่สามารถพักได้เลยอ่ะแล้วก็กฎตำรวจก็คือถ้าสมมติเขาจะเข้ามาหาผลประโยชน์เนะครับคือเขาต้องอยู่ตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปนะเขาถึงจะได้ออก
แล้ว ตั้งแต่เป็นตำรวจมาเนี่ยเคยเคยเห็นเคสในกรณีนี้ไหมฮะแบบว่าเข้ามาไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้ามาเป็นตำรวจแต่ว่าเข้ามาเพื่อที่จะมาหาเงินอะไรอย่างเงี้ยครับโดยเจตนาและก็การกระทำที่เราได้เห็นออกไป
ถ้าในยุคตั้งแต่ที่ผมเป็นผบนะครับ ผมไม่เคยเห็นเลย
อืมครับผม
แต่อย่างซูชิอะครับ
ของผมเหรอไม่เห็นนะครับจะเข้ามาก็แบบมีใจเป็นตลออยู่แล้ว
อืม อืมครับผม
ผ่านชีวิต
แล้วคราวนี้ผมขอถามเป็นรายบุคคลแล้วกันครับทำไมถึงเลือกที่จะมาเป็นตำรวจครับ
สาเหตุที่เป็นตลอนะครับณช่วงเวลานั้นเนี่ย ทุกคนเคยผ่านในยุคของที่ ซี แปด มันรุ่งโรจน์ถูกไหมครับ
อืมครับผม
ครับคือณช่วงจังหวะนั้นผมรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยสนุกละและอีกอย่างคือ ต้องยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยใครๆก็เล่นทางตรงอะ เพราะว่ารถตำรวจมันไล่ไม่ทันแต่ผมกลับรู้สึกว่าเอ้ยมัน มันมันไม่ค่อย ยุติธรรมกับตำรวจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเลือกที่จะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากฝึกฝีมือตัวเองให้มันดีขึ้นด้วยครับ เราอยากพัฒนาตัวเองอ่ะ เราอยากหนีตำรวจให้เก่งขึ้นเราก็ต้องมาลองเป็นคนไล่ดูบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
อันนี้อันนี้คือเหตุผลส่วนตัวเลย
ส่วนผมนะครับ ผมก็เป็นแบบตลอตั้งแต่ประเทศประเทศเปิดเลยนะ ที่เป็นก็เพราะผมก็อยากมาเป็นอยู่แล้วแล้วก็ อยากให้เมืองแบบมีอะไรทำบ้างครับเพราะตอนนั้นก็ใหม่ๆก็แบบอย่างว่าซีแปดมัน แรงอะเนาะ แต่ละคนก็ท้อกันตลอดแต่ผมก็ สู้ต่อไปครับ
ครับผม
อ่าแล้วผมนะครับก็ที่มาเป็นที่นี่ก็คือ ผมมาตั้งแต่ช่วงเดือนแรกๆครับแล้วผมรู้จักกับคนที่เนี่ยก็ ในระดับหนึ่งผมก็ ก็เลยมาเป็นตำรวจครับ แค่นี้เลย
อืมครับผม
แล้วหยกอ่ะ
เป็นครับคุณหยก
เรียบร้อย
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 หาย
งั้นเอา งั้นเอานนลี่ก่อนนะครับนนลี่ก่อน
นนนนลี่นั่งแทนไหมครับ
ไม่เป็นไรครับมาอย่าง
คุณนนนั่งเนี่ยเอานนลี่ครับขอเหตุผลนะครับ
เอาเป็นตำรวจแล้วครับเออผมก็บินตรงเข้ามาแล้วครับไปลิสต์ตำรวจครับ
คือตั้งตั้งใจจะมาเป็นตำรวจเลยครับ
ไม่ เราเล่าให้ฟังกันดิว่าเป็นไง
อ๋อตอนแรกผมนึกว่าไม่มีตำรวจถาวรครับผมก็เลย ถวายร่างกายถวายชีวิตครับให้กับตลอด
อืม
ขายวิญญาณ
ขายวิญญาณอะยูโน
นั่งอยู่นี่ไม่มีใครไม่ขายวิญญาณอะจริง
<laughs>
คราวนี้เนี่ย เป็นคำถามสบายๆกันบ้างดีกว่านะครับ
ครับ
ก็ถ้าคิดถ้าตอนเนี้ย พวกคุณไม่ใช่ตำรวจอะตอนนี้พวกคุณทำอะไรอยู่
ๆเก็บฟักทองครับ น่าจะเก็บฟักทองหรือไม่ก็อยู่กองปูนไหนสักกองอะครับตอนเนี้ย
อืม ผมก็น่าจะ ประชาชนนะครับผม เพราะส่วนมากก็เป็นตลอไม่ค่อยได้ พูดคุยเท่าไหร่ครับ เข้าสังคมบ้าง
อ๋อ
แล้วผมก็น่าจะขับรถเล่นเป็นวันครับ
เอาไม่ทำการทำงานเหรอครับ
ไม่ทำครับเน้นขับรถเล่นอย่างเดียวครับ
เอาตังค์ไหนกินข้าวครับ
ขอเขาครับ ผมเน้นขอเขาอย่างเดียวนะครับหรือไม่ก็ขับรถเล่นครับส่วนมาก
เป็นมิตรครับ
โอ้
อ๋อ
มิจฉาชีพอ่ะ
วิ่งราวป่ะครับเนี่ย
โดยอยู่ได้ไงอ่ะ
แล้วถ้า สมมุติว่า นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเนี่ยให้เลือกหน่วยงานใหม่ คุณจะเลือกอยู่ที่ไหนฮะ
อ่างั้นเอาผมก่อนนะครับผมจะเลือกไปเป็นโจรครับ
ครับผม โอเค
หน่วยงาน
ไม่เลือกหน่วยงานแล้วครับผมไม่เลือกหน่วยงานแล้วผมจะไปเป็นโจรเลยครับ
ครับ
ที่ไปฉีกนะ
ใช่ผมผมไม่เพราะผมไม่คงถ้าผมออกตำรวจผมคงไม่ไปที่ไหนครับเพราะว่า
ใช่
ผมมองว่าหลายๆที่มันก็ มันก็ไม่รู้ดิแต่ผมจะไปเป็นโจรนะครับ
ผมก็ <laughs> ประมาณนั้นครับบอกว่าออกน่าจะไม่ไปเข้าหน่วยงานไหนนะแบบอยู่อิสระดีกว่าครับ
ก็น่าจะเป็นโจรอยู่กับผบครับ
อืมจับคู่กันเลย
ถูก
เออผมน่าจะเป็นหน่วยงานครับหน่วยงาน I have ครับคอมแรงก็สารถูก I have
ทำไมถึงเลือกที่จะเล่น No One City กันครับ
มาคนเดียวครับก็หาเมืองลงก็มาลงเมืองนี้ครับ
แล้วผมก็ก็อย่างที่บอกครับผมรู้จักกับคนที่นี่ก็ในระดับหนึ่งครับก็เลยมาที่นี่
เออผมก็ เอ่อหาประเทศใหม่ครับแบบที่เพิ่งเปิดนะแล้วก็มาเป็นตลอ มากับเพื่อน คนสองคนมั้งแต่ตอนนี้ออกไปแล้ว
เอ่อส่วนของผมก็พอดีลูกสาวเขาอยู่ประเทศนี้ครับ ก็เลย
อืม
ครับเขาขอขอให้มาก็เลยมาครับผม
ครับครับ
ครับผมเชิญครับเชิญนั่งครับผม
สักครู่ครับสักครู่
ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจครับเวลาคนปวดท้องปวดไส้มันก็ไปเข้าห้องน้ำกันได้ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไฟตกครับไฟตกครับ
อ่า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 ละครับโอเคครับผมคราวนี้เนี่ยช่วย บอกข้อดีและข้อเสียของเมือง No One City ให้ให้ฟังได้ไหมครับ
เอารวบไปที่คนคนเดียวเลยไหม
ได้ครับได้ครับเชิญครับ
เอ่อคุณเชบี้ครับ
กูว่าแล้ว กูรับจบอีกแล้วสินะเรื่องนี้ เนี่ยและคำถามเสี่ยงชิบหายโอเค
อ่ะตอบตรงๆนะฮะอย่า
ข้อข้อข้อดีใช่ไหมครับข้อดีผมว่าน่าจะเป็นที่ community นะ
อืม
community สังคมของที่นี่มันดีไม่ว่าจะไปที่ไหนคือคนก็พร้อมที่จะคุยกับเราเล่นกับเราในในมุมมองของประชาชนคนหนึ่งนะด้วยอะไรหลายๆอย่างอะครับมันมันเริ่มลงตัวละ ของโนวันเนี่ยส่วนข้อเสียเนี่ยผมผมว่าน่าจะมองในมุมมองของ เอ่อภาพที่ใหญ่กว่านะครับก็คือในขณะเดียวกันที่ community มันดีอะครับมันก็ยังมี ข้อผิดพลาดที่ด้วยตัวประชาชนเองด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับเรื่องกฎเรื่องอะไรมันก็ยัง คลุมเครือมันยังไม่ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นแต่ก็หวังว่าจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
อ่าผมขอพูดด้วยก็แล้วกันผมก็อยากพูดเหมือนกันเรื่องข้อดีข้อเสียเนี่ย ข้อดีก็อย่าง
ครับผม
community ครับเหมือนกันเลยครับแต่ส่วนข้อเสีย คือผมมองว่า การพัฒนาในรูปแบบต่างๆอ่ะผมว่ามันยังเดินเดินไปได้ช้ามากคือเขาใส่เข้ามาให้เต็มไปเลยครับคือแบบ อย่าลังเลที่จะแบบว่ามันจะดีหรือไม่ดีอะคืออยากให้ใส่เข้ามาเลยครับไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีค่อยว่ากันครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวในการพัฒนาครับไม่
อืม
อยากให้แบบ ผมกลัวว่าบางคนเขาจะรอไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย คืออยากให้มันแบบได้เดินเดินไปข้างหน้าโดยที่แบบไม่ต้องมาหยุดหรือว่าไม่ต้องมาติดขัดอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือ โดยรวมที่แบบผมคิดนะ ผมอยากจะฝากให้เรื่องเนี่ยครับอันนี้คุณเชพี่ครับป้าพูดได้ไหม
ลุงว่าไปนะ
นั่นแหละครับตามนั้นเลยครับ
แต่ละท่านอยากฝากอะไรถึงผู้พัฒนาเซิร์ฟเวอร์ไหมครับ
การอัปเดตครับอัปเดตคือผมคิดว่าในประเทศเนี้ยมันมันมันอัปเดตช้าไงทุกทุกอย่างนะ ทั้งเรื่องอาวุธด้วยการ
ครับผม
เล่น story แบบเคสอุ้มเงี้ยผมบอกเขาเขาจะมาเดือนเดือนที่แล้วเดือนนี้ยังไม่มาเขาบอกเดือนหน้าเดือนหน้าผมก็คิดว่าไม่ไม่มาอย่างเดิมอ่ะ
อืม
ก็หลายๆอย่างครับมันมันช้ามากๆก็อยากให้เขาพัฒนาตรงนี้แล้วก็สู้ๆครับสุดหล่อ
อืมครับผม
อาซูชิ
อืม ตามส่วนผม
อยากฝากอะไร
ก็ ฝากเรื่อง ช่วยกฎบางข้อที่มันยังคงแบบไม่ชัดเจน จะได้แบบว่าให้แบบว่าทั้งสองฝ่ายทั้งตลทั้งโจรพวกนี้นะแล้วก็ประชาชนอื่นๆจะได้แบบว่าเล่นได้อย่างถูกครับถูกตามกฎอ่ะแล้วก็เรื่องอัปเดตครับตามนั้นนะยังยังช้านิดนึงนะ
โอเคนนลี่ต่อ
ดูหน้าผมไม่ได้ดีนะครับผู้พัฒนาเซิร์ฟ
ครับผม
ก็ตามที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับผมก็อยากให้พัฒนาไปเรื่อยๆครับเซิร์ฟดีๆอย่างนี้ครับเราทุกคนมีการพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
<laughs>
ขอบคุณมากๆครับที่ทำเซิร์ฟให้พวกเราเล่นนะครับจุ๊บว่ะ
เหยียดเค <laughs> เอาผู้พันครับเชิญครับ คำถามข้อสุดท้ายครับผม เป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะพูดยากนิดนึงฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าจะกินใจใครหลายๆคนฮะ ทุกท่านที่อยู่ในสอนอแห่งนี้ครับถ้าได้เลือกผบใหม่จะเลือกใครครับ
ทำไมคำถามมันน่ากลัวจังวะ
เอา
เหมือนผบจะตายแล้วอ่ะ
เอา เอา เอาเอาตรงๆนะครับผบมัน มันมีกันอยู่ก็จริงครับแต่มันเหมือนมันไม่ใช่ผบครับเพราะเราอยู่กันแบบครอบครัว
อืมครับผม
ใช่ครับต้องครับ
การ
เรา
อ่ารับ
ทำงานการทำงาน
มีอะไรเราช่วยเหลือกันตลอด
ใช่การทำงานของผมผบเนี่ยคือแบบว่า
ดอมวะนี่
อาจจะไม่ตรงคำถามนะแต่แค่บอกให้ฟังคือผมแค่เป็นแค่ตำแหน่งไอ้เนี่ยครับแต่ผมไม่ก็ไม่ได้ที่จะใหญ่กว่าใครทั้งหมดในตำรวจครับคือผมแค่เป็นแค่
อืมครับผม
จุดศูนย์รวมของตำรวจทุกๆคนครับไว้เวลาเรา
อืมครับผม
ประชุมหรือสื่อสารหรืออะไรหลายๆอย่างคือผมจะเป็น แกนนำอะครับอย่าเรียกว่าหัวหน้าเลยผมแค่เป็นคนพาชี้เป้าหรือหลายๆอย่างหรือรับฟังปัญหาแล้วคอยไปแก้ไขหรือเสนอให้เขามากกว่า ถ้าถามว่า ให้ผมถ้าถามผมครับว่าจะเลือกใครผมเลือกคุณเชลบี้ครับเพราะผม ก็เหนื่อยกับตรงนี้นะครับ
อืมครับผม แล้วท่านอื่นนะครับ
ผมก็เลือกคุณเชลบี้ครับ
ใช่ครับตามนั้นครับคุณเชลบี้ครับ
แล้วคุณคุณเชลบี้คิดว่าไงครับ
สิ่งแรกที่ผมจะทำหลังจากการเป็นผบนะครับขอกล่าวไว้ตรงนี้ชัดเจนนะครับ
คนผบ
กูลาออกแค่นั้นแหละ
<laughs> โอเคครับผม ก็นี่นะฮะก็คือสกู๊ปพิเศษนะครับเป็นก็ไม่อยากให้เครียดกันนะฮะ ก็ เป็นสกู๊ปพิเศษที่สัมภาษณ์กรมตำรวจของ No One City นะครับผมก็ขอบคุณคุณตำรวจทุกท่านนะฮะที่สละเวลามีค่านะครับมาให้ผมสัมภาษณ์นะครับผม ส่วนสกู๊ปต่อไปจะมีอะไรกันมาบ้างนะก็ต้องรอติดตาม ชมนะฮะในช่องไก่ต๊อกนะครับ ตบมืออยู่คนเดียวคิดดูดิ นั่นนะฮะ ก็นั่นนะฮะ
ไม่เจอ
โลโก้มาแล้วฮะ No One City ครับผม ก็เจอกันนะครับ อี พี หน้านะครับวันนี้ผมขอลาไปกับคุณตำรวจเขายืนขึ้นแล้วครับผมไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนะฮะก็ เจอกันครับผมท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับผม เฮ้ย
ตายหนึ่ง
เอาไอ้มูนไนท์เนี่ยเอามูนไนท์เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ต่อยกูไป
นัวนัว
ลบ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 
เออ เออ เออไม่ตายง่ายหรอกเว้ยไม่ตายง่าย
แทงเขาแทงเขาได้แทงเขา ฟังพี่เลี้ยงด้วยฟังพี่เลี้ยง
ไม่ตาย
โอ้ย ตายหนึ่งคนตายหนึ่งคนตายสองคน
เหลือมูนไนท์เหลือมูนไนท์ เอาเอาคนคนคน
ฟังพี่เลี้ยงด้วยฟังพี่เลี้ยงด้วยอย่าเข้ามุมอย่าเข้ามุม
อย่าเข้ามุมครับ
ตีเข้าตีเข้าตีเข้า
ตายตาย
ตาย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 หมดหมดหมด
สวยสวยสวย
ตีประตูตีแมว
เกิดอะไรขึ้นครับผบ
อ๋อมัน
สั่นสั่นสอนอสั่น
เสียงอะไรนะ
สัมภาษณ์แล้วมัน กินใจเกินไปครับ
กินใจครับ
มันทำให้ผมรู้สึกรัก
แสดงว่าเมื่อกี้เสียงเสียงตบมือใช่ไหมครับ
ตบมือครับใช่ใช่ใช่
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ปั๊บปุ๊บปั๊บกันเลยครับตุ้มตั้มตุ้มตั้มกันเลยครับ
ทุกวันนี้เขาไม่เขาไม่เอามือมือตบกันแล้วนะเขาเอาไม้ตบ
ใช่ใช่ใช่
กัน
โอ้โห
ส่วนใหญ่จะเป็นไม้มากกว่ามือ
โอเคครับผมเจอกัน
โอ้ยบอกเกียวเด้อ